สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี มีคู่แข่งใหม่แล้วนะครับสำหรับ Voice ที วี ผมถือว่าเว็บไซต์นะฮะที่มีเนื้อหาที่หลากหลายนะที่เป็นอินเทอร์เน็ตทีวีเนี่ยนะโดยเฉพาะที่เป็นอินเทอร์เน็ต only ที วีเนี่ยเป็นคู่แข่ง Voice ที วี หมดนะฮะมีคู่แข่งใหม่แล้วแต่ว่า คู่แข่งรายนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ อภิมหาเศรษฐีชาวเม็กซิกัน ซึ่งเป็นอภิมหาเศรษฐีที่มีเงินมีทรัพย์สินโดยรวมมากกว่า บิลเกตส์และวอร์เรน บัฟเฟตต์อีกนะฮะคาร์ลอส สลิมเฮลูนั้นตอนนี้ก็ ต้องการที่จะ บุกเบิก ทำธุรกิจใหม่ให้กับตนเองก็เลยทำ Ora ที วี ฮะ Ora ที วี เขาก็มีเว็บไซต์ง่ายๆ ora dot ที วี ถ้าคุณเข้าไปในเว็บไซต์มันยังไม่มีอะไรให้ดูเลยนะฮะยังไม่มีเนื้อหาแต่ว่าที่เป็นข่าวใหญ่แล้วก็หนังสือพิมพ์ New York Times ก็ได้รายงานเมื่อวานนี้ ก็คือ Larry King เนี่ยนะฮะอดีตผู้ประกาศชื่อดัง ได้รับข้อเสนอของคาร์ลอส สลิมเฮลู เข้ามาจัดรายการทาง Ora ที วี คอนเซปต์ก็น่าสนใจนะฮะว่า Ora นั้นแปลว่า now แปลว่าในปัจจุบันก็ต้องมีการเสนอข่าวแบบที่ ทันความต้องการของผู้ชม และที่สำคัญมีคนที่เคยทำงานในเครือของ News Corporation ของ Rupert Murdoch ดูแลงานที่เกี่ยวกับ Digital Content นะฮะ คอนเทนต์เนื้อหาออนไลน์ ของสื่อในเครือของ Rupert Murdoch เนี่ยรวมไปถึง Fox News ด้วยเนี่ย จะย้ายมาทำงานนะฮะลาออกจากเครือของ Rupert Murdoch แล้วก็จะย้ายมาทำงานให้กับ คาร์ลอส สลิมเฮลู ที่ออร่าอันนี้ก็ไม่ไม่คงคงไม่มีใครคาดคิดว่าในสุดแล้วออร่านั้นจะเป็น ซี เอ็น เอ็น หรือ Fox News หรือ เอ็ม เอส เอ็น บี ซี ของยุคนี้นะคงห่างไกลแต่ในอนาคตก็ไม่แน่เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ก็อยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูว่า ออร่านั้นจะมีเนื้อหาที่ สู้กับเว็บดังๆได้หรือไม่ พูดถึงเว็บดังๆนะฮะจะบอกท่านผู้ชมที่ชม Voice ที วี ในแต่ละวันเนี่ยนะครับให้ สามารถติดตาม Voice ที วี ได้เพิ่มอีกสองช่องทางนะครับ คนไหนที่ติดตามเว็บไซต์ Voice ที วี ก็คงจะรู้จัก Daily Motion กันดี dailymotion dot com เนี่ยก็เป็นเว็บไซต์ซึ่งรวมเนื้อหาดีๆจากทั่วทุกมุมโลก นะรวมทั้งจาก Voice ที วี เนี่ยนะรายการ The Daily Dose รายการ Wake Up Thailand รายการคิดเล่นเห็นต่างรายการ Divas Cafe รายการอื่นๆที่มีชื่อเสียงทาง Voice ที วี ทั้งหมดเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เวลาคุณคลิกเข้าไป Daily Motion คุณแค่พิมพ์ชื่อรายการหรือบางทีเนื้อหาที่ต้องการชมเนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วคุณก็คลิกชมได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้น Daily Motion ก็เป็นอีกเว็บหนึ่งซึ่งคุณสามารถชมเนื้อหาจากเว็บของ voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้นะครับแล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นเมื่อวานนี้ผมไปงานเปิดตัว Voz Voz นะฮะ V O Z เป็น Internet Protocol Television ไอ พี ที วี ซึ่งก็มีหลายเจ้าที่พยายามที่จะทำ ไอ พี ที วี ในประเทศไทย แต่ว่า Vuze ตอนนี้เปิดตัวอย่างแรงเมื่อวานนี้ผมนั่งลองใช้กล่องของ Vuze ดูแล้วนะครับ เสียบสายแลนจากโมเด็ม โมเด็มต้องมีความเร็วอย่างน้อย สอง เมก แล้วก็เสียบสาย composite ขาวเหลืองแดงเข้ากับจอโทรทัศน์ สี่สิบ ช่อง แถมนอกเหนือไปจากนั้นก็มี Content on Demand ด้วย ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ น่าสนใจนะครับ ตกลงแล้วติดตาม Voice ที วี ได้ทาง dailymotion dot com แล้วก็ Vuze ได้นะครับ เมื่อวานนี้ไปงานเปิดตัวของเขาก็โปรโมทให้เขานิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เป็นอินเทอร์เน็ตทีวีที่น่าสนใจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับผู้ชม Voice ที วี ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ ชัยชนะในการเลือกตั้งตัวแทนพรรค Republican เพื่อที่จะไปต่อสู้กับประธานาธิบดีบารักโอบามาในช่วงปลายปีนี้นั้นไม่ได้เป็นของมิตต์รอมนีย์โดยอัตโนมัตินะครับ ทางตอนใต้มีการหยั่งเสียงกันอีกสองรัฐในวันนี้ รัฐมิสซิสซิปปีและรัฐอลาบามา ทางตอนใต้และปรากฏว่ามิตต์รอมนีย์นั้น ไม่ชนะนะฮะไม่ชนะแพ้ขาดลอยเลยด้วยซ้ำไป ปรากฏว่าทำให้การเลือกตั้งทางตอนใต้ ของ พรรค Republican นั้นมีความสูสีกันมากขึ้นแล้วริกซอนทอรัมได้รัฐมิสซิสซิปปีแล้วก็รัฐอลาบามาไปนะจริงตามมาแล้วตามมาด้วยนูตกิงกริชแล้วก็รอนพอล คะแนนมิตต์รอมนีย์ทางตอนใต้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ซึ่งเป็น สิ่งที่ เป็นปัญหาสำหรับมิตต์รอมนีย์เพราะว่ามิตต์รอมนีย์ดันไปชนะในมลรัฐที่ปกติแล้วเป็นมลรัฐ ที่เป็น blue state ที่เลือก พรรคประชาธิปัตย์ของสหรัฐเนี่ยนะฮะพรรคเดโมแครต คือปัญหาของมิตต์รอมนีย์ก็คือว่าเขาสามารถชนะได้คะแนนเสียงมากที่สุดจากรัฐที่ ปกติแล้วคนส่วนใหญ่เป็นชาวเดโมแครต แต่ว่ารัฐที่เป็นของ Republican เนี่ยนะฮะที่เป็น Red State เนี่ย รอมนีย์ไม่สามารถเอาชนะได้โดยเฉพาะทางตอนใต้ซึ่งปกติจะเลือก Republican นี่เป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับมิตต์รอมนีย์ที่จะต้องผ่านพ้นช่วงเดือนมีนาคมนี้ไปให้ได้แล้วก็ยังรักษาระยะห่าง ในจำนวน delegates ที่มีอยู่ของรอมนีย์เกือบ สี่ร้อย ห่างจากซันทอรัมให้มากกว่า สองร้อย หรือ สามร้อย ได้เนี่ย ถึงจะสามารถสร้างความไว้วางใจจากบรรดาพลพรรคของ Republican ในสหรัฐว่าเขาจะเป็นตัวแทน ของพรรค Republican สิ่งที่น่าสงสารนะน่าสงสารเป็นอย่างยิ่งสำหรับมิตต์รอมนีย์ก็คือต้องพยายามที่จะแสดงจุดยืนซึ่งไม่ใช่ตัวของตนเอง ไม่ต้อยตรงของตนเองเพื่อที่จะเอาใจฐานเสียงพรรค Republican รอมนี่เนี่ยนะฮะก็ต้องพยายามที่จะออกมาบอกว่า ไม่เห็นด้วยกับการทำแท้งนะฮะ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอย่างไรก็ตามพยายามต้องพยายามบอกอย่างนี้เพื่อเรียกคะแนนเสียงจากฐานเสียงของพรรค Republican ทั้งๆที่รอมนี่จริงๆแล้วเขาก็เห็นด้วยกับการทำแท้ง ถ้าพีมีเงื่อนไขบางประการ ในขณะเดียวกันเนี่ยรอมนี่ก็ต้องแสดงความเคร่งครัดทางศาสนา มากเป็นพิเศษ ให้ดูเหมือนว่าเขา นับถือ พระผู้เป็นเจ้ามากกว่าริกซันทอรัมมากกว่านูตกิงกริช ต้องแสดงจุดยืนในลักษณะนี้เพื่อเก็บแต้มทางการเมืองในช่วงที่เป็นการหยั่งเสียงของพรรครีพับลิกัน และในขณะเดียวกันถ้าออกมาขู่อิหร่านว่าจะบุกอิหร่าน ยิ่งขู่มากยิ่งได้คะแนนเสียงมากขึ้นจากบรรดาพลพรรครีพับลิกันด้วยกัน มันเป็นสิ่งที่น่าตลกมากเพราะว่าถึงเวลาพอมีการโต้วาทีกันระหว่างโอบามาและรอมนีย์รอมนีย์ต้อง ปรับเปลี่ยนจุดยืนให้มันไม่สุดโต่งจนเกินไปเพื่อที่จะเอาชนะการเลือกตั้ง ที่มี สมาชิกพรรคเดโมแครตออกมาเลือกด้วย ต้องเปลี่ยนจุดยืนไปตามสถานการณ์นี่คือชะตากรรมของมิตรรอมนีย์หากเขาต้องการเป็นประธานาธิบดี พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาจะพูดถึง ศาสตราจารย์ดรธีรยุทธบุญมีนะฮะแล้วก็อีกงานหนึ่งที่เขาจะจัดที่หอศิลป์แต่ว่าเขาไม่ได้จัด นะฮะสักครู่ครับ เป็นข่าวใหญ่นะฮะศาสตราจารย์ดรธีรยุทธบุญมีนั้นจะวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์การเมืองในปัจจุบันนะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ซึ่งที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็คงจะเป็นบรรยากาศที่มีสื่อมวลชนโดยเฉพาะนักหนังสือพิมพ์ ไปเป็นจำนวนมากดูเหมือนว่าตื่นเต้นกันเหลือเกินนะครับในมุมหนึ่งผมก็ตื่นเต้นเพราะว่าผมอยากจะ ได้รับมุมมองที่เต็มไปด้วย ภาษาไทยที่โดดเด่น คือทุกครั้งที่ผมอ่าน เนื้อหาที่นักข่าวเขียนสรุปจากที่อาจารย์ธีรยุทธบุญมีพูดหรือบางทีที่อาจารย์ธีรยุทธบุญมีเขียนแล้วก็แจกให้กับผู้สื่อข่าวเนี่ยนะผมได้ศัพท์ภาษาไทยใหม่ๆเยอะ ซึ่งอันนี้เป็นประโยชน์นะฮะสำหรับการทำงานโดยเฉพาะการจัดรายการอย่างเช่นรายการ The Daily Dose แบบนี้จะได้ศัพท์ใหม่ๆที่เกี่ยวกับเป็นศัพท์ทางด้านรัฐศาสตร์ทางด้านนิติศาสตร์หรือทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ยเอามาใช้ในการในการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการเมืองในรายการนี้เพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันเดี๋ยวก็จะรออ่านดูสิ่งที่อาจารย์ธีรยุทธบุญมีเขียน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่ก็คือว่าในสังคมไทยเนี่ยนะฮะ มีนักวิชาการอยู่สองแบบ แบบที่ จะวิเคราะห์สถานการณ์ให้ฟัง เสร็จแล้วจะบอกตรงๆเลยว่าเฮ้ยปัญหามันอยู่ที่ใครและใครควรที่จะแก้ปัญหา คือปัญหามันอยู่ที่จุดไหนใครเป็นฝ่ายธรรมะและอธรรมที่แท้จริง มันมีการวิเคราะห์ในรูปแบบที่ชัดๆไปเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นจากฝ่ายไหนกันแน่ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายที่ใช้กำลังฝ่ายไหนเป็นฝ่ายที่สร้างปัญหาฝ่ายไหนเป็นฝ่ายที่ จัดการสังหารประชาชน มันมีการวิเคราะห์กันแบบชัดเจนในลักษณะนั้นเสร็จแล้วมันก็มีการวิเคราะห์กันอีกแบบ และนี่เป็นการวิเคราะห์ในแบบที่ทำให้คนที่วิเคราะห์นั้นดูดี การวิเคราะห์ในแบบที่วิเคราะห์ให้ให้ตัวเองนั้นดูดีก็คือลอยอยู่เหนือปัญหาซึ่งมีปราชญ์หลายรายในประเทศไทยที่สามารถทำอย่างนี้แล้วทำให้ตนเองนั้นพังงาดขึ้นมาเป็นที่นิยมชมชอบของสื่อกระแสหลัก นั่นก็คือการวิเคราะห์ในแบบที่ลอยตัวเหนือปัญหา นะคราวนี้ถ้าจะพูดถึงอย่างอาจารย์ปิยบุตร เวลาเขาพูดถึงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาแรงเขาชัดเจนพูดง่ายๆ เขายอมพัง พูดถึงคุณปราบดาหยุ่น นักเขียน ซีไรต์ มี reputation มีชื่อเสียง ร่วมลงชื่อนะฮะสนับสนุนการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง คุณปราบดาหยุ่น มีชื่อเสียงมี reputation ยอมพัง คือพูดง่ายๆมี spirit ในการต่อสู้ เพราะฉะนั้นในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ผมหวังว่าเนื้อหาที่ออกมาจากท่านอาจารย์ธีรยุทธ์นั้น ไม่ใช่เฉพาะจะมีการวิเคราะห์ในแบบที่ให้เห็นว่าเออฝ่ายนู้นฝ่ายนี้นั่นเป็นปัญหาฝ่ายนู้นฝ่ายนี้นั่นต้องทำอย่างไรจะมีคำแนะนำไปถึงฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ อยากจะเห็นสปิริตในการต่อสู้เพื่อช่วยสร้าง ช่วยสร้างประชาธิปไตย โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ธีรยุทธ์บุญมี อีกงานหนึ่งจะพูดถึงประเด็นให้ดูกราฟิกนิดนึงก็ดีนะฮะอาจารย์ธีรยุทธ์จะพูดถึงประเด็นต่างๆเหล่านี้ จะเข้าใจสภาวะการการเมืองปัจจุบันอย่างไรความพยายามในการสมานฉันท์จะเกิดผลหรือไม่ สาเหตุของวิกฤตการเมืองและความขัดแย้งต่างๆในปัจจุบัน แนวโน้มการคลี่คลายหรือขยายตัวของวิกฤต ข้อเสนอแนะต่อคุณทักษิณและรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ลองไปฟังดูแล้วกันอีกงานที่น่าจะจัดนะครับเป็นงานที่ตอนแรกเนี่ยทั้งคุณปราบดาหยุ่นและอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลแล้วก็มีอาจารย์ยุติมุกดาวิจิตรเนี่ย แล้วก็มีคุณสุจิตวงเทศมีอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเนี่ยจะไปพูดทั้งนั้น ในประเด็นที่เกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพและสามัญสำนึกในระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆนะสิทธิเสรีภาพบนความสับสนปนเปก่อนเป็นหลังสมัยใหม่ หลักความรับผิดและจิตวิญญาณแห่งกฎหมายในระบอบประชาธิปไตยนะ อำนาจพุทธ ผีเทวดาแต่โบราณ มีหลายเรื่องนะซึ่งงานนี้เนี่ยที่หอศิลป์กรุงเทพมหานครเขาไม่ยอมให้จัด มีคนบอกผมมาว่าใน Facebook ของอาจารย์ปิยบุตรก็จัดเรื่องนี้หนักเหมือนกัน ผมอยากจะเห็นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดงานนี้ไปเลยฮะแทนหอศิลป์กรุงเทพ ถ้ากรุงเทพมหานครมีหอศิลป์แล้วไม่เปิดโอกาสให้กลุ่มนักวิชาการและกลุ่มศิลปินกลุ่มนี้เขามีเสรีภาพในการจัดงานในแบบนี้ ก็ต้องไม่ต้องไปง้อกทมฮะ ก็ไม่ต้องไปง้อกทม ไปจัดที่ธรรมศาสตร์ก็ได้ นะและธรรมศาสตร์ก็ควรที่จะเปิด แล้วสื่อที่ไปในวันนั้นในวันอาทิตย์จะได้เลือกที่จะฟังใครดีจะฟังอาจารย์ธีรยุทธ์ หรือจะฟังกลุ่มนี้ นะเป็นซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้น พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับ Daily Quote ของอาจารย์เกษียรเตชะพีระครับ เตรียมตัวให้ดีๆ ที่จะพบกับวิดีโอคลิปใหม่ที่จะถูกส่งไปส่งมาทางอินเทอร์เน็ตแบบที่จะ gone viral เป็นวิดีโอคลิปของบารักโอบามาในสมัยที่ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดตอนนั้นโอบามาเป็น ประธานของหนังสือ Law Review นะฮะของของ Harvard แล้วก็ได้ช่วยเคลื่อนไหวสนับสนุน ศาสตราจารย์ดรเดริกเบลคนนี้เดริกเบลเนี่ยเป็นคนที่ เข้าไป สอนอยู่ที่มหาลัยฮาร์วาร์ดแล้วก็เป็นคนแรกนะฮะ ที่เป็นคนผิวสีเป็นคนผิวดำที่ได้รับ tenure tenure ก็คือคือสอนแล้วก็เป็นอาจารย์ถาวรอยู่ที่ฮาร์วาร์ด ถือแล้วนี่ Fox Hannity เนี่ยเขา นำคลิปนี้มาเผยแพร่ละ ก็มันก็จุดติดในกลุ่มของคนที่เชื่อว่าโอบามานั้นเหยียดคนผิวขาว คือเดริกเบลเนี่ยนะฮะเขาเคยบอกว่า
Vet him. I've got videos.
ปัญหา
This election, we're going to vet him
การเหยียด ผิวในสหรัฐโดยเฉพาะการเหยียดผิวคน
from his college days to show you
ที่มี เชื้อเชื้อสาย ความเป็นแอฟริกัน เกิดขึ้นเพราะเนื้อหากฎหมายที่มีอยู่ ซึ่งทุกครั้งที่มีการแก้ไขยังไงยังไงก็เข้าทางคนผิวขาว
why, to show you why
และการกดขี่ข่มเหงคนผิวดำโดยคนผิวขาว
racial division,
เชิงโครงสร้างนั้นก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันถึง
class warfare are central to what Hope and Change was sold in two thousand eight.
แม้ว่ามีการเลิกทาสไป แล้ว มีอยู่ใน สังคม ในเนื้อหากฎหมาย ที่ยังฝัง
The videos are going to come out.
รากลึก ใน
The narrative is going to come out.
สหรัฐอเมริกา คราวนี้แอนดรูว์ไบรบาร์ดก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็
nineteen ninety-one, when Barack Obama was president of the Harvard Law Review.
ขู่ว่าจะเล่น คลิปนี้ เสร็จแล้ว อยู่ดีๆแอนดรูว์ไบร บาร์ดก็เสียชีวิตไปนะฮะหลายคน
Now, during that same year, Obama spoke at a protest in support of a controversial professor named Derek Bell.
ก็ เชื่อ ว่า ถูกลอบสังหารเนี่ยนะฮะ คราวนี้ คลิป นี้แฮนเนตี้ก็มา
Now, in a moment, we'll dig deeper into some of the late Professor Bell's controversial views.
play ต่อ ถ้าจุดติดคุณจะ เห็นคลิปนี้มากขึ้น เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการใส่ ร้ายป้ายสีโอบามาว่าเกลียดคนผิวขาว
But the black law students had organized an orientation for first-year students.
ต้องการปฏิวัติให้คนผิวดำขึ้นมาปกครองประเทศ
And one of the persons who spoke at that orientation was Professor Bell.
ซึ่งคงเป็นเรื่อง ที่จุดไม่ ติดสำหรับ ชาว เดโมแครตเพราะ
And I remember him
ว่าเขาก็รู้ดีว่าอาจารย์เดริกเบลนั้นเป็นอาจารย์ที่บางทีมีแนวคิดที่ไม่ได้ถูกต้องเสมอไป แต่ว่าก็เป็นอาจารย์ที่ฮาร์วาร์ดแล้วก็นักศึกษาส่วนใหญ่ก็ชอบ เพราะฉะนั้นเวลาเคลื่อนไหวเรื่องอะไรเนี่ยนักศึกษาเขาก็ไปสนับสนุน ตอนนั้นเขาเคลื่อนไหวให้มี อาจารย์ที่เป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นคนที่มีเชื้อสายแอฟริกันอเมริกันนั้น ได้รับ tenure บ้าง นะตอนนี้จะเป็นคลิปที่จะใช้โจมตีโอบามาเป็นเครื่องมือใหม่ในการใส่ร้ายป้ายสีโอบามาในช่วง หาเสียงก่อนถึงวันเลือกตั้งพฤศจิกายนปีนี้ อาจารย์เกษียรเตชะพีระนะครับ คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับพูดถึงเรื่องของหอศิลป์กรุงเทพหากหอศิลป์สิ้นสมอง จะมองต่าง ถึงร้อยพันข้ออ้างก็เหลวไหล ล้อมรั้วรอบขอบชิดปิดหัวใจ และเหลือศิลป์ ที่ไหนในหอคอยอ่า ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีอำนาจในการตัดสินใจ หอศิลป์กรุงเทพ ให้เขาจัดงานนะฮะวันอาทิตย์นี้ จัดที่ธรรมศาสตร์ก็มีปัญหาใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้ธรรมศาสตร์ก็ไม่อยากให้จัดของพวกนี้ อุตส่าห์ไปหอศิลป์ให้มันเป็นเชิงแนวเชิงศิลปะ ก็ไม่ให้ทำอีก Daily Pick ในวันนี้จะให้ดูภาพนิดนึงนะฮะคนตื่นเต้นกับ Touch Screen ใช่ไหมโทรศัพท์มือถือแบบที่หน้าจอสัมผัสได้คุณใช้โดยการสัมผัส ไม่ต้องมีเมาส์นะไม่ต้องมีปุ่ม รุ่นนี้ฮะยิ่งกว่านั้นอีกฮะ Sony นะฮะ Xperia Solar เป็นโทรศัพท์มือถือ Touch Screen ที่คุณไม่ต้องสัมผัส คุณเพียงแค่เอานิ้วเข้าไปใกล้ๆเนี่ย มันจะมี sensory mechanism ที่จะ รู้ว่านิ้วคุณอยู่ตรงนั้น ความร้อนของนิ้วเนี่ยนะฮะจะทำให้เวลาคุณเลื่อนนิ้วไปโดยคุณไม่ต้องไม่ต้องสัมผัสหน้าปัดเนี่ย มันก็จะไปตามที่คุณกำหนด เป็น touch screen ที่ไม่ต้อง touch ในวันพรุ่งนี้นะฮะจะพูดถึงสิ่งที่วันนี้ Manager นั้น ลงนะฮะจริงๆแล้วมันมีบทความที่เกี่ยวกับประเด็นที่เราได้พูดถึงในรายการ Wake Up Thailand เมื่อเช้านี้และ Manager ก็พาดหัวบอกว่าปลื้มไปโวยว่าราคาสินค้ามันไม่ได้แพงนะฮะมันไม่ได้แพงในช่วงนี้แล้วเหมือนกับว่าผมไปบอกว่าที่บอกว่าสินค้าแพงเนี่ยคิดกันเอง บอกให้ไปแก้หนึ่งหนึ่งสองแก้รัฐธรรมนูญดีกว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะฮะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นภารกิจที่สำคัญและเร่งด่วนกว่าเรื่อง ข้าวยากหมากแพงแก้ไขปัญหาปากท้องทำไมผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าถ้าคุณดูตัวเลขที่แท้จริงและเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสรุปให้เห็นอีกครั้งหนึ่งและเป็นตัวเลขของกระทรวงพาณิชย์เปรียบเทียบปีต่อปีเลย ในสินค้าที่เป็นต้นทุนในการผลิตอาหารเนี่ยส่วนใหญ่นั้นถูกลง เทียบณเวลานี้ ย้อนกลับไปหนึ่งปีเนี่ย ถูกลง ไม่ได้แพงขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเช้านี้ที่หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์แล้วก็โพสต์ทูเดย์พาดหัวบอกว่าแพงเอาไม่อยู่เนี่ยนะซึ่งเป็น คำพูดจากทางฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์วันนี้เขาก็ตั้งโต๊ะแถลงจี้ให้รัฐบาลจัดการเรื่องนี้ เรื่องข้าวยากหมากแพง มันแพงขึ้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะดูตัวเลขกันเอาให้ชัดๆอีกทีว่าที่แพงขึ้นมีอะไรบ้าง มีมะนาวกับปลาดุกนะที่แพงขึ้น นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะดูตัวเลขกันเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างไก่หมู มันไม่แพงขึ้น มันถูกลง มันถูกลงนะฮะ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ติดตาม Wake Up Thailand เช้าวันพรุ่งนี้ด้วย อย่าลืมรายการ World Update สำหรับข่าวต่างประเทศวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ